สวัสดีเพื่อนๆดู จะคิดว่า เคยดูไหม เพื่อนกับไปจอปลายเนี่ย จอไปมีเงาก็ไปจอสีเขียวเนี่ย จอไปมันเป็นลายเลย เป็นลายเลยจอเนี่ย ก็คิดว่า ยูทูบเบอร์เนี่ยมันไม่ดีอะ ดูดีๆมันก็เป็นจอไปสีเขียวสิเลย มันกระพริบอะไรไม่อะไรสักอย่างเลย เพราะว่าโทรศัพท์พี่เอ้ย ทำไมจอผมเนี่ย ผมว่า เอ๊ะ โทรศัพท์ไปไหนไปหรอ ไม่รู้ว่าโทรศัพท์ไปไหนไม่รู้อะ มาดูป่ะมาดู เนี่ย ดูซูเปอร์เนี่ย เอ๊ะของพี่อะ
กาศ
รอดูนะรอดู
2019
เอาแล้วนะ ถอดแล้วนะ เอาโฆษณาอีกอ่ะ เย้ ไม่จานใจเว้ย
กาศ 2019
น่ะมาแล้ว
โฆษณาเพลงข้าวได้นะครับ
เนี่ยสีเขียวมาแล้ว
แต่ว่า พี่ว่าคนเยอะ ไม่ได้เปรียบกัน พี่ไก่เกิน
โอ้ย
อยู่ข้อแกง คนไม่ดำแดบกัน คนเยอะ ฉะนั้น การกระโดดนั่นแหละ
โอ้โห
นั่นแหละเห็นไหม
ดูไม่ได้เลย
กระโดดดู
เรียบร้อยไม่เชียแล้ว เนี่ยจอเป็นลายเป็นนี้เลย โอ้ยชีวิต โอ้โห ไม่ถือบักของพี่ๆด้วยโอ้ยเนาะ โหสะแล้วเมื่อกี้ ทำอะไรอย่างวะเนี่ย เอ้ย โอ้โห โอ้ย ไม่ได้เลยท่านผู้ชม โอ้ เสียใจว่ะ โอ้ ไปก่อนแล้วเพื่อน ใจไปได้เลย เพราะว่าโทรศัพท์มันค้างมั้ง